สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีธนูและสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้เรามาฝึกอ่านไพ่กันนะครับ ในหัวข้อ สี่ เรื่องที่คุณต้องพบเจอนะครับ เรื่องที่หนึ่งราศีธนู อ่า สองดาบ เป็นเรื่องที่ต้องตัดสินใจ สองดาบคือการตัดสินใจที่ลังเลไม่แน่นอน ยังตัดสินใจอะไรไม่ได้เพราะว่าข้อมูลยังไม่เพียงพอ นะครับผม หรือบางคนบางท่าน สองดาบเนี่ยคือการบล็อก การปิดกั้น การปฏิเสธ นะครับ เรื่องที่สองของชาวราศีธนู สี่ไม้ สี่ไม้เท้า สี่ไม้ คือเรื่องอะไร สี่ไม้คือเรื่องของความมั่นคงเติบโต ในเรื่องของการงาน สิ่งที่เราวางไว้ สิ่งที่เราทำไว้มันมีความมั่นคง มีการเติบโต สองใบเนี้ยมีการตัดสินใจในเรื่องของความมั่นคงในอนาคตนะครับ ใบที่สาม ราชาดาบแน่นอนแหละเป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหา ราชาดาบ ไม่ชอบให้ใครบังคับ ไม่ชอบ ไม่ชอบให้ใครมาบงการ ใช่ไหม ราชาดาบ เป็นคนที่ชอบแก้ไขปัญหา หรือบางครั้งก็ไม่เคยแคร์ใคร นะฉันก็เป็นของฉันอย่างนี้แหละ ราชาดาบ เรามาดูใบที่สี่กันนะครับ ใบที่สี่ ทุกปัญหามีทางออก มีทางแก้นะครับ แปดดาบ การคิดหาทางออกให้พ้นจากสถานการณ์เดิม เพราะฉะนั้นราศีธนูช่วงนี้คุณอาจจะต้องตัดสินใจทำบางสิ่งบางอย่างนะ บางทีต้องตัดใจ ตัดใจที่จะไม่เอา ตัดใจที่จะล้มเลิก เพื่อการเจริญเติบโตหรือความมั่นคงทางอารมณ์หรือความความคิด คุณต้องลองตัดใจเพื่อเพิ่มทางออกให้กับตัวคุณ ถึงเวลาแล้วแหละที่ชาวราศีตุลต้องตัดสินใจทำบางสิ่งบางอย่าง เพื่อให้ชีวิตไปต่อได้ เพื่อให้กิจการไปต่อได้ เพื่อความเจริญมั่นคง ไม่ว่าจะเป็นทั้งชีวิตทั้งจิตใจ คุณต้องถึงเวลาที่ต้องตัดสินใจ อย่าอยู่ที่เดิม ลองหาทางออก ลองหาจุดเปลี่ยน ลองหาเส้นทางใหม่ อย่าจม อยู่กับสิ่งเดิมๆ รายล้อมไปด้วยปัญหาเดิมๆ สภาพแวดล้อมเดิมๆ ทำอะไรไม่ได้โปรดจงใช้ สัญชาตญาณ ใช้ความรู้สึกทางใจในการค้นหาคำตอบพาตัวเองไปในจุดที่ดีที่สุด นะครับผม ราศีธนู สี่ใบเนี่ยมันเป็นค่อนข้างจะมันค่อนข้างจะแนวโน้มไปในเรื่องของความคิดนะ ความคิดในเรื่องของการแก้ไขปัญหาหาทางออกบางสิ่งบางอย่างที่คุณเจอ ถ้าคุณตัดสินใจไม่ได้มันก็ต้องบล็อกเลิกทิ้งไม่เอาสองดาบ อืมต้องตัดสินใจแล้วล่ะแต่ตอนนี้มันลังเลไงไอ้นั่นก็ดีไอ้นั่นก็ใช้ได้ไอ้นั่นก็จำเป็น พอมัน ลังเลในการตัดสินใจการเติบโตการที่จะไปต่อมันไปต่อไม่ได้ นะครับผมบางคนบางขั้น สี่ไม้เท้าธุรกิจหุ้นส่วนที่เคยทำกันมา ถึงเวลาละที่ต้องแยกออกจากกันละ เพราะว่าผลตอบแทนไม่ไม่คุ้มค่าหรือมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ทำให้รู้สึกให้รู้สึกไม่สบายใจ อย่างนี้เป็นต้นสำหรับคนที่ลงทุนนะร่วมทำงานกับใครสักคนหนึ่งมันถึงเวลาที่ต้องแยกย้ายออกจากกันละหรือถึงเวลาที่เราจะต้องหันกลับมาสนใจตัวเอง มากกว่าที่จะไปสนใจคนอื่นนะครับ อ่าประมาณนี้คร่าวๆกับชาวราศีธนูนะเรื่องจะไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่นะแคบๆอยู่ประมาณนี้ในเรื่องของสภาวะจิตใจหรือเรื่องของการตัดสินใจนะครับจบแล้วราศีธนูนะครับ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่ มาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ